ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนขุดเหรียญ Dogecoin นะครับขุดฟรีนะครับ ก็ชื่อเว็บว่า DogRocket นะครับก่อนอื่นก็ให้ทุกคนกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ พอทุกคนกดเข้ามานะครับผมแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ มันจะสามารถแปลภาษาไทยได้นะครับ เวลาการออนไลน์นะครับก็ 64 วันแล้วนะครับ 2 เดือน คนสมัครใช้งานก็ 53,856 คนนะครับเงินหมุนเวียนนี่ 500,000 Dogecoin เลยนะครับ พอทุกคนกดเข้ามานะครับแล้วก็กดไปที่ Get Started นี่นะครับให้เราคัดลอกที่อยู่กระเป๋า Dogecoin นะครับ กระเป๋าเก็บเงินไหนก็ได้นะครับที่สามารถเก็บ Dogecoin ได้นะครับอันนี้ครับผมใช้สตางค์โปรนะครับก็มาที่คำว่าฝากเงินนี่นะครับแล้วก็เลือกเหรียญ Dogecoin ไป แล้วก็คัดลอกที่อยู่กระเป๋ามานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนทำการตั้งรหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กด Start Mining ได้ทันทีเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการล็อกอินไปแล้วนะ นี่นะครับผมก็ทำการขุดไปแล้วนะครับมันจะขุดให้อัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะ ผมจะทำการแปลภาษาให้ทุกคนดูนะครับ พอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนคุณต้องป้อนที่อยู่อีเมลที่ถูกต้องนะครับก็กดคลิกป้อนอีเมลนะครับ ให้เราใส่อีเมลรหัสผ่านใหม่นะครับ confirm รหัสผ่านใหม่แล้วก็รหัสผ่านเก่าที่เราใช้ไปครั้งแรกนะครับ ส่วนแผนการขุดนะครับเป็นแผนฟรีนะครับ สามารถขุดได้180วันเลยนะครับ ผมก็ขุดไปแค่7ชั่วโมงนะครับผมขุดไปก็ได้มา 0.002 นะครับ รายได้ต่อวันก็ 0.07 Dogecoin ต่อวันนะครับ การถอนเงินนะครับมาที่สีแดงๆการคำว่าถอนเงินเลยนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่12 Dogecoin นะครับก็ไม่เยอะนะครับเพราะเราขุดฟรีน่าจะได้อยู่นะครับ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมคือ6 Dogecoin โอ้โหค่าธรรมเนียมเยอะมากนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับก็ การแนะนำเพื่อนนะครับมีอย่างเดียวเป็นหลักนะครับ แบบพันธมิตรนี่นะครับ เราจะได้ 2% ใช่ไหม จะได้รับ 2% ในแต่ละครั้งที่พวกเขาอัปเกรดนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ ลงทุนนะครับ นี่แผน นี่นะครับ เป็นแผน 40 Dogecoin นะครับ ปูแต่ได้เยอะมากนะครับ ซื้อ 40 Dogecoin นะครับขุดได้ 180 วันเลยนะครับ ได้เยอะมาก ก็ได้เกือบวันละ1 Dogecoin นะครับ เราสามารถถอนได้ทุกวันด้วย ให้ถอนได้อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะ อันนี้ 250 600ใครที่อยากลองลงทุนดูก็ ลองแค่ 40 ก่อนนะครับ บัญชีผู้ใช้ก็นี่นะครับ มาคำว่าบัญชี Account นี่นะครับ ลิงก์ แนะนำเพื่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูการจ่ายเงินก่อนนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 11 นะ ใช่ 11 แล้ว การจ่ายก็ยังจ่ายอยู่นะครับ นี่ มีการจ่ายเงินตลอดเลยนะครับ นี่ หลักฐานเงินฝากก็มีคนฝากนะครับ จ่ายไป 90,000 Dogecoin แล้วนะครับ ตั้งแต่วันเปิดตัวก็ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ